สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมกับกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างคนอ่านข่าวนะคะ โหรฟองสนานตรวจดวงบิ๊กตู่ เคยตกสุดขีดเดือนมีนาคม ก่อนมีกลุ่มคนมาอุ้มฟื้น ชะตาพลิกกลับ เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน โหรฟองสนานจามอนจันทร์ แม่หมอสมัครเล่น ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ความตอนหนึ่งว่า เสาจรทับลัคนา ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมังกร Case Study จากลุงตู่ เป็นตัวอย่างคำทำนายที่อธิบายยากมาก เป็นเพราะป้าฟองก็แค่โหรสมัครเล่น มีประสบการณ์น้อย เมื่อจะทำนายผลของพระเสาร์จรเจ็ด ตัวโทษทุกข์ เทพเจ้าแห่งความระทม ที่เดินเข้าราศีมังกร ได้มาตรฐานมั่นคงยิ่ง คือเกษตราธิบดี เพราะเดินเข้าสู่ถิ่นเดิม บ้านเดิมของตัวเอง จึงมั่นคงมาก น่าจะเป็นผลดีต่อท่าน ที่ลัคนาสถิตราศีมังกร ตั้งแต่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป แต่อีกด้านหนึ่ง ตำราว่าด้วยดวงแตก หรือพินทุบาท บวกจากทิพนีจร ก็บอกไว้ชัดเจนว่า ระยะที่พระเสาจรมาทับลัคนานั้น จะนำโทษทุกข์มาให้ขนาด สามยิ่งแท้แฮ หรืองานจะหนักมาก เสียเงินทอง เจ็บไข้ได้ป่วยตามโฉลก เสาจรมาต้องลัก มีการหนักอย่ายาตรา เสียทรัพย์มากนานา ชีพชีวาอาจวอดวาย หรือตกจากตำแหน่งตามโฉลก เสาจรปะทะลัก ณนั่นจะหม่นมอง เสียทรัพย์และสิ่งของ คลุเหตุจะพึงมี ดังโปริศาสตราษฎรเขาขับนี้ จากขติยาสีสิริราชนคร เมื่อคิดไม่ตกก็เลยตัดสินใจโทรถามโหรเอก ผู้เข่งรัก พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์ นานาชาติ ว่าจะอ่านทรงไหนยังไงดีละอาจารย์ เสียงปลายสายบอกว่า ดีก็อ่านดี ร้ายก็อ่านร้าย คุณฟอง และผลก็ออกเป็นคำทำนายตามที่เขียนไป แม่หมอสมัครเล่น ตอนที่ สามร้อยสิบ ว่า หนักมากนะท่านที่ลัคนาสถิตราศีมังกร แต่มันคือวาระของการต่อสู้ยิบตาเพื่อสร้างตัวตน ความมั่นคงรอบใหม่ ในระดับที่บางครั้งแทบจะโยนผ้ายอมแพ้เอาง่ายๆ แต่ผลโดยรวมที่เมื่อพระเสาร์จรจากไป คือมีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ความมั่นคงจะเกิดกับชีวิต และทีนี้หลายคนก็มาบ่นว่าทำนายอะไรก็ไม่รู้ ไม่ชัดเจน กำกวม ทำไมไม่บอกมาชัดๆเลยว่าดีหรือร้าย ไม่มีค่ะ ดีหรือร้ายอย่างเดียว สำคัญคือดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นแต่สิ่งที่บ่งบอก แต่การกระทำเป็นของมนุษย์ ตามที่พระพุทธองค์ได้สอนเอาไว้ด้วยดูตัวอย่างที่ผ่านมาไม่นาน คือลุงตู่ที่ลัคนาสถิตราศีมังกร ที่โฉลกบอกลักษณะโดยรวมของผู้ลัคนาราศีนี้ว่า เป็นผู้นำประดุจธงชัยของกองทัพ หนึ่ง วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อพระเสาร์จร เทพเจ้าแห่งความระทม ดาวประจำชีพมาทับลัก รอแร่น้ำหนักลง เพราะเครียดคงกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะคุณโควิด สิบเก้า มา พูดอะไรคนเริ่มไม่ฟังแล้ว หน้ากากก็หาย หาซื้อก็ไม่ได้ แอลกอฮอล์ก็หาย โชคดีที่บ้านป้าฟองมีสิริบัญชาอยู่ขวดหนึ่ง จึงพออุ่นใจบ้าง สอง ครั้นใช้ความเป็นนักบริหารมาจัดการ ตามลักษณะทั่วไปของมังกร มาช่วยดึงคณะหมอระดับอ๋อง เหยียบหิมะไร้ร่องรอย กระบี่อยู่ที่ใจ บางท่านอยู่ที่ปาก เช่นหมอทวีสินคนเกิดโคราชบ้านเดียวกับท่าน มาช่วยเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สถานการณ์จึงพลิกกลับทันที คนไทยจึงเฮว่าหมอมาแล้ว รอดแล้วพวกเรา เพราะกูเบื่อการเมือง และ สาม ถ้าล้อตามดวงชะตาลุง พอเป็นไอเดีย เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของท่านแล้ว ก็คือ ก่อนวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามลุงดวงตกสุดๆ สุดขีดไปเลย เสาจรทับลัคนาดวงแตก พฤหัสบดีจรเป็น สิบสอง ลัคนา อึดอัด พึ่งใครไม่ได้ ป้าฟองเคยโดนย้ายกลางอากาศเพราะเกณฑ์นี้ เพื่อนป้าถูกให้ออกจากงานด้วยก็เคย ครั้น สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้คณะหมอ คือดาวพฤหัสบดีทั้งนั้น ที่ย้ายจากธนูมาทับลัคนา เป็นกมุตเกณฑ์มาช่วยคุ้มครอง ทำให้ชะตาฟื้นทันที ขนาดมาตรฐานนิดอ่อนต่ำนะเนี่ย ตามโฉลก พฤหัสบดีมาต้องลัก ผู้มีศักดิ์จากบีทา ภายหลังจึงราชา ให้ลาภาคนยำเกรงในดวงลุงตู่ พฤหัสบดีจรมังกร ยังทำมุมกับพระจันทร์ดวงเดิมสอง ที่ได้มาตรฐานราชาโชค รวมกันเป็นธาตุดิน โคตรเข้มแข็งอีก ตามรูปที่สี่ และวันหน้าจะมาว่าด้วยเกณฑ์พื้นดวงชะตาเดิม เป็นเอกอุดมดี ส่งคนให้ได้ตำแหน่งใหญ่โต แบบจันราชาโชค บวกอะไรคนจึงได้เป็นนายกมาให้ฟัง ผลมันก็เป็นอย่างนี้แหละท่านสารวัตร เพราะคู่ธาตุนี้โหรอุตรพัฒน์ผู้ล่วงลับบอกเข้มแข็งนัก ขานความเป็นกาลากินีได้เลย แถมยึดอำนาจมาอยู่ที่ศูนย์สบค ที่เป็นประธานเอง นี่แหละเสาเกษตราธิบดี ที่เขียนมาอัปเดตให้นี้เพื่อให้ชาวลัคนาสถิตราศีมังกรใช้เป็นตัวอย่าง สังเกตสังกา คำทำนายที่เหมือนอ่าน ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ซึ่งเป็นความอาภัพของโหรที่พูดแล้วคนเบื่อหน่าย เพื่อได้ต่อสู้สร้างตัวตน แบบหนักแน่จนแทบอาเจียนเป็นโลหิต แล้วต้องยืนระยะยาว ดีร้าย ร้ายดี ไปถึงมีนาคม ปีหกหก บางช่วง พระเสาร์เป็นกาลากินีจร รับรองดูไม่จืดแน่ ถ้าเป็นเดช สี มนตรีนี่จะเยี่ยมมาก เป็นใหญ่เป็นโต ระดับเกือบคานขึ้น เพราะจะโดนเตะ ถีบถล่มอย่างหนัก ดูลุงตู่เป็นตัวอย่าง แถมเห็นไหม เป็นไปตามโฉลกเดะ คือลุงตู่เสียทรัพย์มากนานา ต้องขุดเงินหลวงมาบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน สร้างปรากฏการณ์น้องๆ จันทร์ล่าลาหู ราหูค้นทรัพย์ในเมือง เหมือนกำลังตั้งเขา เพราะคุณโควิด สิบเก้า นี่เอง ระหว่างนั้นถอดใจไม่ได้ เพราะไม่เช่นนั้นจะเสียเหลี่ยมให้กับคนที่เกิดมาเป็นธงชัยกองทัพ นักบริหารจัดการ อึด ทน สู้ กัดไม่ปล่อย คิดดีก่อนทำ บางทีช้าเกินเหตุ ตามบุคลิกโดยรวมของมังกรทั่วไป โชคดีสำหรับผู้ลัคนาสถิตราศีมังกรทุกคน โดยป้าฟอง สิบสาม เมษายน หกสาม และในส่วนของสินแสเข่ง ได้ชี้ดวงชะตาเมือง เดือนเมษายน เดือนประทะโลก ระวังตายเพิ่มหลักแสน เชื้อร้ายจะกลายพันธุ์ ฆาตกรเงียบจะทำลาย จับตารัฐบาลเดือนมิถุนายนนี้ โดยนายชนมทัศน์ฤทัยพอง หรือสินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าได้วิเคราะห์เรื่องของโรคภัยจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า กลายเป็นไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบ แต่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ปีกุล ธาตุดิน เป็นปีที่มีเรื่องของแพทย์พยาบาลที่จะต้องเข้ามาเพื่อแก้ไขโรคภัยให้กับมนุษย์ที่จะเกิดเพศภัยเกิดขึ้นจากข้าศึกที่จะทำลายปอดมนุษย์ด้วยไวรัสเพื่อทำลายทางเดินการหายใจให้เกิดความล้มเหลวทำให้เสียชีวิตเหมือนเป็นฆาตกรเงียบที่พร้อมจะทำลายและแพร่พันธุ์กระจายไปทั่วทั้งโลก แต่ระยะปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาอยู่ในช่วงรอยต่อปี สองพันยี่สิบ สิ้นสุดเดือนมีนาคม เป็นระยะของปี สองพันสิบเก้า ตามหลักโหราศาสตร์จีน สินแสเข่งกล่าวว่า แต่เดือนเมษายนก็ยังถือว่ายังไม่ผ่าน แต่อาจจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้น เพราะคนไทยประมาทไม่พร้อมใจแก้ไขในเหตุที่จะเกิดขึ้น และคงนึกไม่ถึงว่าเชื้อร้ายแรง แพร่กระจายและฆ่าคนได้ตลอด ตราบใดที่ไม่ร่วมใจกัน ป้องกันให้ความรุนแรงขยายตัวอย่างไม่รู้จบ และการบังคับของภาครัฐยังไม่เข้มงวด เป็นโทษที่จะทำให้เชื้อร้ายกลายพันธุ์เพิ่มความรุนแรงมาก จนมนุษย์ตายเป็นแสน ความจริงตามดวงประเทศต้องมีเศรษฐกิจที่ดี เพราะดวงเมืองดวงโลกตั้งไว้แบบนั้น เป็นปีแห่งความพยายาม ความอดทนตั้งใจ และเป็นปีแห่งธาตุทองที่จะสร้างเศรษฐกิจให้ดีขึ้น แต่ไม่คิดว่าอุปสรรคที่มาทำลายเส้นทางที่จะมุ่งสู่เป้าหมายแห่งเศรษฐกิจจะทำให้เกิดความล้มเหลวเกิดขึ้น เพราะโรคร้ายโควิด สิบเก้า ทำลายทั้งชีวิตมนุษย์ และเศรษฐกิจบ้านเมืองให้วิบัติ คนที่จะต้องเป็นผู้นำของรัฐบาล ก็เข้าจังหวะดวงตกกับความวุ่นวาย ทั้งการเมืองในรัฐบาล ฝ่ายค้านโจมตีเพื่อล้มรัฐบาล และฝ่ายนอกสภาต้องการปลุกม็อบนักศึกษา บวกกับโรคร้ายโควิด ร่วมประสานประดัง จนนายกประยุทธ์เกือบเสียศูนย์ หากประคองตัวไม่ดี มีโอกาสที่จะทำให้รัฐบาลล่ม เพราะไม่ใช่นายกคนเดียว มีรัฐมนตรีหลายคน ที่อาจจะทำให้รัฐบาลล่มได้เหมือนกัน จับตาเดือนมิถุนายนนี้ว่าจะอยู่หรือจะไป สินแสเข่งกล่าว